สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเข้าโคกเข้าป่าอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง ในเวลาเข้าโคกเข้าป่า นาหาเห็ด บ่นาหาเห็ดก็ต้องหาแหละค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกมากก็สีซุ่มๆแน่จัก เล็กจักหน่อย ก็จักสิหมานหรือบ่หมานค่ะว่ามันออกห่างๆออกบ่คือซุปีค่ะว่า คนพื้นที่มาพ้อเพิ่น ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องสิหมานปานใดสิหมานเห็ดหยังแหน่ มาเด้อมาให้ยุงครบนำกัน ไป ตั้งกล้องไว้นะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
เห็ดไข่
เอาคลิปประจำวันที่ 5 กรกฎาคม
<laughs> ฟันหนองก่อนนะลูกกระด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 าคม เดือนนี้เป็นเดือนที่เว้ายากที่สุด
<laughs> รั่วเอาเลยเหรอพี่น้องเดือนนี้
มันหมานเด้อ
เอาดอกแรกแห้งหมานมาแล้วครับ เห็ดไข่ขาวครับผม ดอกที่สองครับ
โอ้ยบ่เหลือแล้ว
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ได้แค่เบิ่งครับ เพิ่นผุแล้ว ผมไว้ ดอกที่สองครับ
ห่างห่างแห้ง ห่างจักหน่อย
<laughs> เอาดอกที่สองนี่ เห็ดไข่เขียวครับผม ตูมงาม
โอ้ย
งามแห้งอีหลีดอกนี่ งามคักเลย มา เห็ดไข่ขาว
เห็ดมันบ่ค่อยออกแล้วคนบ่ค่อยย่างป่าเลยหกกว่าเก่า
เห็ดมันบ่ค่อยออกครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนไม้ใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
เปลี่ยนหมายไหมครับผม
โอ้ ขอบคุณหลายๆที่แนะนำให้ไปเก็บเห็ดผึ่งอยู่จรัส จรัสนี่คือสิบ่ได้ไปดอกค่ะพี่น้องจรัสอำเภอสังขะคันบ้านคะนาสิได้ไปอยู่ค่ะ คันจรัสนี่คือว่า บ่หานไป หาอันหมู่พี่เฉิดพี่จิมบ่าวฝนสาวเดือนเขาไปแล้วก็เฮาก็คุยกันอยู่แต่ก็บ่ได้ไป
แม่นครับก็ดิวกันเรื่อยๆอยู่เมื่อคืนนี่ก็โทรคุยกันอยู่ครับ
แม่นหักบ่ได้ไปสิรอไปคะนา
แม่น ครับผมเอาตามนั้นครับพากันมันหมานเด้อครับเด้อ
สิไปอยู่บ้านคะนา ไปกันนะ
อันนี้ครับอีกดอกหนึงพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่แน่ใจเด้อว่าสิได้ หลายได้หน่อยส่ำใดมื้อนี้เพราะว่าย้ายป่ามาบ้านอาพืชครับ มาเด้อเห็นอีกแล้วดอกหนึง เห็ดไข่ขาว
เห็นไข่เขียวอยู่ดอกนึงอยู่
นะ
โอเค ช่วงนี้ก็
นี่ครับ
เล่มไปเรื่อยๆก่อน
แม่นพอได้ป่นอยู่ดอกครับพี่น้อง น้องสิกับไข่แน่อยู่นี่หอมหอมครับ ตามไปเอาเห็ดไข่เขียวน้ำสาวเจยครับ
ปกติเห็ดป่านี่ออกเป็นหมู่เป็นฝูงเลยได้นี่
เอา แม่นปกติป้านี่เห็ดไข่เขียวกับเห็ดไข่ขาวนี่อู้ยโพดแล้ว
โอ้เป็นกลุ่มเป็นหมู่
เป็นหมู่เลยแหละครับ ดอกใหญ่ซ้ำ
โอ้
ถึงยังโอ้ย นอนถ่าเลยพี่น้อง
บ่งกินขามัน
โอ้ย เอานี่ครับเห็ดไข่เขียวครับผม หอม ได้ป่นแล้วล่ะเรื่องได้ป่น ไอ้พุ่นพุ่นพุ่นดอกในดอกใหญ่ดิ งามอยู่
เขียวให้ขาวเนาะ
ฮะ
อันนี้กิน หมดกิน
เห็ดไข่เขียวดิเห็นบ่
เขียวขาว
เขียวขาว
ดึงก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
แบบนี้หอมสั่งออกบน
แม่นครับ รู้สึกว่า ฝนสิไปแล้วล่ะมั้งพี่น้อง
มาวัดพฤหัสนี่แหละมาแห้ง
มาอีกแล้ว
มาถ่วมเลย
มาแท้บ่
แท้เอามาเสื้อใจเตะ
เตะไผหรอ
เย้ยายหมด
<laughs> ว่าจะเตะเถอะอีมนเมื่อย
ไม่เตะเด้อ
อันขึ้นมาหลายๆมือฟ้าห้องมาหลายๆมือตกมือเดียวพี่น้องมือวานมือก้อนนั่นล่ะ แม่นครับตกก็ตกแป๊บเดียว เอานั่นก็ปล่อยๆลงเม็ดสองเม็ดแล้วก็ไปมิดซีรีเลยมานี่ อ่ะ ลุยกันต่อครับ
ย่างหาจุดที่เคยได้นี่แหละเฮ็ดไข่ ข้างทางแน่
แม่นครับมองใดเคยเอากับเขามองหันนะครับเขาหามองหันเลย เห็ดไข่ขาวครับ
อุ้ยขาเพิ่นก็บ่อยากมานำ
อ๋อ หอมๆนี่ละหอม
ไอ้พ่อมันคือส่งดอกมือเมื่อย
เบิ่งสภาพก่อนเบิ่งสภาพเช็คสภาพก่อนครับ
ดอกคู่กับอันนี้ โอ้
เอ้ยโอ้ละนอ อ้าว
กลางห่มเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยไม่
อุ้ยแมงมันตอมอีหยังเดี๋ยวนี้
อืม <laughs>
เก็บเล็กผสมน้อย
เอ
ฟัง อย่าให้ได้ขุดเด้อ
<laughs> ปวกใหญ่ครับ
หัวขาดกระบอก
เออ
แม่มาเบิ่งเห็ดตับเต่า มาเบิ่งน้ำน้ำห้วยทับทัน บ้านอาพืช ใหญ่ไปป่าไม้ค่ะพี่น้องใหญ่ไปเรื่อยๆ
ฮะ
ไม่ใช่เขาไม้ไหม
มาที่นี่หมายไหมครับพี่น้อง
ว่าไม่ใหญ่ป่าไม้
ง่ายมาไก่ก็เก้ามานี่
พี่สำโรงทาบ
สำโรงทาบครับบ้านกะอ่อนพี่น้อง
รอลองมาเรื่อยๆ ตำรวจ
เอาเห็ดไข่ขาวดอกใหญ่ๆครับ เห็ดทางนี้
ดอกใหญ่กว่า
ตึงกว่าทางพุ่นอยู่ที่เนาะ
ดอกใหญ่กว่า
ตึงกว่าอยู่ตึงกว่าอยู่ ก็สิห่างจากสำโรงทาบประมาณ 6-7 กิโลนี่ล่ะพี่น้อง
อีกบ่กี่กิโลก็ถึงโตอำเภอสำโรงทาบ
แมนครับแมน
พูนบ่าววิทย์กำลังย่างไปเอารถ กุญแจอยู่ไสล่ะ ก็สิย้ายป่าคันบ่ย้ายป่าก็ไปเฮือนล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ได้ป่นหนึ่ง ป่นใหญ่หนึ่งพู้นแหละ ไปเฮือน ถึงกันพ้อบางใดดีๆก็สิอาจสิแวะลง ครึ้มมาอีกแล้วตกมาเลยฝน โอ้แหล่ปือปือปือมาละ ฝนสิเริ่มแห้งเรื่อยละ กรมอุตุเขาว่า มามอไซค์ก็ดีแน่ บ่ค่อยเปลืองน้ำมัน <laughs> หามาเรื่อยๆหามานำทาง
ไข่เขียวครับดอกตุ้มครับ
โอ้ ขาจะปาดหลายเสียดาย
ตุ้มน้อยครับ ออกน้ำหลืบเงาไหมนี่แหละ น้อยๆ
เปลี่ยนใส่มีดหน่อยแหน่สิน้อยใจผ่านมา
เอานี่ครับดอกตุ้มครับพี่น้อง
มื้อนี้เตรียมมา2 มีดกอมสิหมานคัก
ไข่เขียวครับ ที่อีกดอกหนึ่ง นี่
เดี๋ยวสาม ก็ได้ปน
พอได้ปนอยู่ครับ
ฝนตกใหม่
มาดอกนี้งามเลย งามงามงามดอกนี้งามอีหลี ขอภาพนิ่งอยู่ดอกครับดอกนี้งามแห้ง กลมลุยเลย เอาเก็บ งาม
ขาหน่อยนะ
เอาพออีกแล้วครับ นานๆที่พ่อ
เล็ก
อ๋อ
โอ้ยตัดเลยชั่วพอดีเลย
แทบสิบ่มีเงาบ่มีหากเลยอันนี้ เข้าไปเบิ่งดอกนั้นกันน่ะ เห็นจังไดดอกนี้
นี่ด้วยนี่
ดอกนี้บ่เห็น
เอา
นะ
ถอยมาก่อน
บ่เห็นสั่นเอานี่ เกิดมันย่างไกลไหมพี่น้อง อันนี้คือ พี่ครับอีกดอกหนึงพี่น้อง อ๋อ นั่น ได้คือเก่าครับ หอมบ่
หอม
หวนๆเลยเรื่องหอม
หอมพึ่ง
แดดพี่น้องมันนี่แดดครับแดด
เออถึงสิออกนี่แหละ หมดเดือน
นี่ครับอีกดอกหนึงพี่น้อง ทรงงามอยู่เด้นี่ดอกนี้ก็ได้
โอ้ยได้ปนหนึ่งก็เอาดอกอุ้ยทรงงาม
ทรง นะกับใบไม้มันบังเนาะ
ทรงงาม ทรงงามคือทรงเมื่อย
เนี่ยเงาะซ่อนรูป ขี้ลายแต่ว่าแซ่บ
ไปหอดเฮือนเด้อลูกเด้อ
ฮอดอยู่แล้ว
นี่กับแป้งหน่อย
โอ้ยลงมาดอกเดียวเฮ็ดดิน
ได้น้อยๆก็สิตีเนียนลง คลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ นี่แหละครับมาเห็นกันจ้าๆได้บ่ได้ก็ถ่ายคือเก่าพี่น้อง
ลงให้เบิ่ง มันเป็นตีเนียนเลย
ก็สิได้รู้น่ะมือหมานมือบ่
ลงความเป็นจริงเลย
พี่น้องเพิ่นก็ชินแล้วล่ะ
หมานแหน่บ่หมานแหน่
ชินนำเฮาแล้ว
แล้วเพิ่นเบิ่งมาจักปี
บางคลิปได้ดอกเดียวก็มี มื้อนั้นทางได้เห็ดตับเต่า3ดอก
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
แม่น
ไปแล้วค่ะพี่น้อง ยังจนว่าเครื่องขอนมือแล้วแต่เพียงแค่นี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณแฟนตัวยงเด้อค่ะเด้อแฟนพันธุ์แท้เนาะค่ะเนาะที่เขามาย่างป่าและก็เป็นกำลังใจให้สาวเจ้ยนำมื้อนี้บ่หมานมื้อหน้าอาจสิหมานกว่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าขึ้นมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง รักษาสุขภาพกันสุขุสุขคนครับมือเนี้ยฝนมือเนี้ยแดด พอในคลิปหน้าสวัสดีครับ